Okay, let's go.
โอ้โห คือตอนแรกนะก็ว่าจะไม่ได้พูดเรื่องนี้บนสื่อนะเนาะเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบมันผิดพลาดอะแล้วก็แต่คิดว่าออกมาพูดดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีคนที่แบบโดนแบบเราอะแล้วนะก็อยากให้แบบการฉีดหน้ากับหมอกระเป๋าหรือของเถื่อนอะมันควรจบในเจนนัทได้ละ เพราะว่า นัทก็ไม่คิดเหมือนกันว่าสิ่งที่นัททำไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะมันจะมาเพิ่งออกผลแบบหลังจากเนี้ย ซึ่ง มันมันเป็นอะไรที่แบบ เครียดมาก เพราะว่าหมอก็บอกว่าเฮ้ยเตรียมใจไว้เลยว่าหน้าอาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันนั้นน่ะเราต้องเลือกว่า
อ่า
จะไม่ผ่าเพราะกลัวเสียโฉมกับหนองเข้ากระแสเลือดแล้วก็ตุยนึกออกปะก็เลยบอกเฮ้ยเอองั้นถ้าเสียโฉมก็ยังดีกว่าเสียชีวิต สุดท้ายเข้ารับการผ่าตัดแบบด่วน ตอนนี้ก็อัปเดตนะคะ เพิ่งออกงานหลังจากผ่าตัดได้วันนี้วันที่สิบ
อ่าฮะ
คือปากก็ยังแบบ เส้นประสาทพูดตรงว่ายังยังไม่เข้าที่ แต่ว่าขอบคุณทีมแพทย์ที่เขาก็ช่วยเราไว้เนาะ เพราะว่าตอนนี้หน้าก็กลับมาได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละอืม
อ่าฮะ
ความรู้สึกตอนนี้คือเราโอเคกับหน้าที่แบบพอไปโดนไป
คือคนอาจจะเป็นห่วงว่าอุ๊ยหน้าถ้าไม่สวยเหมือนเดิมจะเครียดไหมนะบอกเลยว่าไม่เครียดเลย เพราะณวันนั้นหมอบอกว่าไม่ผ่าก็ตาย
อ่า
คือถ้าสวยน้อยลงหน่อยแต่ไม่ตายอ่ะ มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่นะสวยๆนะ
ก็พยายามดูแลตัวเองแบบเยอะมากค่ะหลังผ่า เพราะว่าคนก็แบบเป็นห่วงนะเพราะหน้าตอนแรกที่ออกสื่อมามันแบบหน้าเหมือนหมาโดนผึ้งต่อยอ่ะ <laughs> คือนัดส่องกระจกแล้วก็จำตัวเองไม่ได้นะแบบมีบางครั้งนะก็ร้องไห้นะว่าแบบเออเพราะการฉีดหน้าโดยที่ไม่คิดเยอะของเราในตอนเด็กอ่ะมันทำให้เรามาจุดนี้
อ่าฮะ
แต่นะก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยสิ่งที่นัทพูดอ่ะมันน่าจะเตือนสติใครหลาย ๆ คนที่อยากจะสวย แต่ว่ายังไม่พร้อมนะก็เลยจะบอกทุกคนนะคะว่า อยากสวยไม่ผิด แต่ต้องพร้อม เพราะถ้าคุณฉีดตอนไม่พร้อมอ่ะ คุณจะต้องไปเสียเงินอีกเยอะมาก แล้วนะพูดตรงนะฉีดหน้าหมอกระเป๋านะจำได้เลย สี่พันแถมแก้ม
อ๋อ
วันนั้นจะไปฉีดคางหมอแถมแก้ม
เออ
อ๋อเราก็บอกอุ๊ยดีใจมากเลยหมอแถมให้ด้วยรถจังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผ่านมา สี่พัน วันนั้นทุกวันเนี้ยเสียเงินไปแบบ ไม่รู้กี่ล้านแล้วอะมันก็ยังไม่จบ แม้กระทั่งทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยหมอก็ยังบอกว่าเอาออกได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันก็จะอยู่กับนัดไปเรื่อยๆ
เป็นอะไรที่คิด
ค่ะ
ย้อนเออมันฉีดฉีดอะไรเข้าไป
แบบโบท็อกหรือว่าอะไร
สิ่งที่ฉีดเข้าไปเป็นสารเหลวแล้วกันค่ะ เรียกว่าเป็นเป็นซิลิโคนเหลวนะคะ แต่ณวันนั้นที่เราฉีดเราก็คิดว่ามันเป็นฟิลเลอร์
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาก็แบบแกะกล่องให้ดูเอยใด
อ่า
แต่นะจะบอกว่ามันมีหลายแบบมากทั้งฉีดหมอกระเป๋า มันก็โอกาสปลอมก็เยอะอยู่ละ หรือแม้กระทั่งการฉีดกับบางคลินิกก็อาจจะเจอฟิลเลอร์ปลอมก็ได้นะคะ ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะ อุคืออุทาหรณ์จากเรื่องนั้นก็ขอให้แบบคิดเยอะๆก่อนที่จะฉีดอะไรเข้าร่างกาย
คนคนมันก็เป็นว่าแบบเฮ้ยพี่นัทก็มีตังค์ทำไมต้องมาฉีดแบบ อะไรเงี้ยมันก็จะมีคนที่ไม่เข้าใจ
คือคือคนไม่เข้าใจเพราะคิดว่าเออมีก็หาเงินได้ตั้งเยอะทำไมไปฉีดหมอเถื่อนมันฉีดตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากๆแล้ว
สะสมมาตั้งแต่ยุคที่แบบว่าเออ
ใช่ตั้งแต่ประมาณสิบหกปีที่แล้วอะค่ะใช่ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกแต่ก็จะบอกคนที่เผลอฉีดไปแล้วด้วยเพราะคน inbox เยอะมากว่า เคยฉีดไปแล้วเหมือนกันเคย เคยฉีดหมอกระเป๋าไปแล้วบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะเราทุกคนก็เคยเด็กกันมาก่อน
เออ
จะบอกว่าถ้าเคยฉีดไปแล้วยังไม่ต้องเครียดมากยังไม่ต้อง panic พยายามดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้มันไปกระแทกเพราะว่าอย่างตัวนั้นเองอะถ่ายงานแล้วมันไปกระแทกโดนหน้าหลังจากนั้นก็คืออักเสบยาวเลย ยังไงถ้ามันยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็รักษาตัวให้ดีแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วรีบหาหมอเพราะอย่างนั้นอะถ้าไปหาช้านี้เดียวหมอว่าถ้าหนองเข้ากระแสเลือดก็แก้ไม่ได้แล้วมีเงินกี่สิบล้านก็ยื้อไม่ได้แล้ว
อ่า
ค่ารักษาเบ็ดเสร็จทั้งหมดที่ทำกันมาเท่าไหร่ประมาณกี่หลักหลัก
ฉีดคางวันนั้นสี่พันตอนเนี้ยเกินสามล้านแล้วที่นัดที่นัดพยายามที่จะแบบเอาออก
พูดออก เออ
แล้วนะพูดตรงการฉีดกับหน้าหมอกระเป๋าอะค่ะบางที่นะเอาเงินไปวางนะเขาไม่รับ นอกพี่หมอแบบเท่าไหร่หนูก็จ่ายเขาก็ไม่รับ
คือเขาไม่กล้าทำ
ใช่ว่ามันเคสแก้อะมันไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะทำได้นะ
อ่าฮะ
บางที่เขาก็ไม่รับด้วยดังนั้นคิดเยอะๆก่อนฉีดจริงๆ
ทุกวันนี้เข็ดเข็ดไหมพี่นัท
พี่นัทแล้วมันจะมีโอกาสเออ
เข็ดมากแล้วนัทบอกเลยว่านัทจะเป็นใช้พื้นที่สื่อของนัทอะในการพยายามย้ำเรื่องนี้เลยว่า เวลาจะทำสวยต้องปลอดภัยก่อนนะนัทจะแบบเพราะตอนนั้นเด็กนะยังแนะนำเพื่อนอยู่แล้วมึงหมอกระเป๋าคนนี้ลดไปฉีดเร็วลด
เพื่อนด้วยแนะนำเพื่อน
ใช่ แล้วแบบตัวเนี้ยคือแบบเออเป็นไปได้อ่ะต้องฉีดกับหมอแท้หมอจริงในพื้นที่ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ
อ่า อืม
อันนี้ยังมีเอฟเฟกต์จากการผ่าตัด
อืม เออหลังผ่าตัดมาสิบวันตอนนี้พูดตรงๆว่าปากบนยังไม่รู้สึกอะไรเลยคือยังชาอยู่เพราะหมอเขากรีดแบบข้างในทั้งหมดนะคะก็ต้องรออย่างน้อยๆสามเดือนค่ะใช่
มันมีโอกาสจะกลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับ
เออจริงหมอบอกว่ายังไงเดี๋ยวนะจะพูดได้ปกติเลยค่ะเพราะอันนี้มันก็เหมือนเคสการผ่าตัดแผลในปากมันก็จะมีการแบบกล้ามเนื้อยึดนะคะใช่แต่ว่ารูปหน้าเนี่ยหมอก็พยายามยื้อให้มันออกมาเข้าที่ซึ่งนะก็ happy
ซึ่งแล้วเราจะเอาเรื่องกับหมอกระเป๋า ท่านนั้นไหมที่ทำหน้าเราอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้ หรือว่าเยอะ
เออคนคนถามเยอะว่าเออแบบ
หรือว่าเยอะมากจน
คือนัทก็พยายามโทษตัวเองครึ่งหนึ่งด้วยว่าตัวเราเองก็อยากไปเองแต่ว่าคงไม่ไปแจ้งความหรือเอาเรื่องฟ้องแต่ว่าอยากจะบอกคนที่ทำอาชีพเนี้ยค่ะว่า
อ่า เออ
อย่าเอาเปรียบคนอื่นเพราะเขาอยากสวยเลยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังจะฉีดของที่มันจริงหรือไม่จริงคุณเป็นหมอจริงหรือไม่จริงดังนั้นมันมีวิธีการหาเงินบนโลกนี้อีกเยอะมากที่มันจะไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นนะดังนั้นใครที่เป็นหมอกระเป๋าอยู่เลิกทำเถอะนะคะเลิกทำเถอะจริง
ไม่แต่บางทีผลิตภัณฑ์มันก็ตัวเดียวกับอันนี้ไงหรือว่าเขาแบบซิกแซกหรือยังไง
ๆนะว่ามันก็มันปลอมได้หมดเดี๋ยวนี้นึกออกปะเพราะว่าทุกอย่างมัน mirror ได้อะแม้กระทั่งโบท็อกฟิลเลอร์อะไรเงี้ยมัน
อ่า
mirror ได้หมดอืม
แกะกล่องให้ดูเราก็ยัง
แกะกล่องให้ดูเราก็ยังเช็คไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้เออ
บางที มันแม้กระทั่งต้องเช็คไปถึงขั้น คิว อาร์ code ว่าเลขกล่องนั้นกับตัวเข็มมาตรงกันไหมอืม
เราคิดว่าทุกวันนี้เราพลาดไหม พลาดในสิ่งที่ทำลงไป
ถ้าพูดตรงๆตอนนั้นก็พลาดค่ะ แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วอะสิ่งที่ทำได้ก็คือก็ต้อง move on อะเพราะถ้านั้นนั่งนึกว่าเออวันนั้นพลาดพลาดมันก็จมอยู่กับอดีต ตอนนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ใช้เรื่องของเราเป็นอุทาหรณ์ละกัน
อ่า
โอเค
ถามอีกหนึ่งเรื่องแต่งงาน
อ๋อ
สวยแล้วครบแบบว่าแต่เออ
ค่ะ ก็โชคดียิ่งลำบากก็ยิ่งทำให้เห็นความรักที่อยู่ข้างๆว่าเออมันแบบเป็นเจอคนที่ดีมากๆก็เดี๋ยวน่าจะมีข่าวดีปลายปีหน้าค่ะ
เออ อ่าถึงตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมงานถึงไหนแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ เตรียมเตรียมค่ะเพราะว่างานแต่งนั้นก็จะค่อนข้างแปลกนิดนึงเพราะว่าจะไม่สร้างอะไรขึ้นมาใหม่เลยจะเป็นงานแต่งแบบ
อ่าฮะ
sustainable เพราะว่าพี่กายเขาจะซีเรียสเรื่องนี้เขาก็เลยบอกว่างานแต่งเราขอแบบ ยังไงก็ได้นะน้องขอแค่ต้องไม่สร้างขยะเพิ่ม
เออ
มันก็เลยจะยากตรงที่แบบโอ้ชุดเจ้าสาวกูจะทำยังไงวะคือแบบเราความฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยาก
เราก็เป็นคนเล่นใหญ่
ว่างานจะต้อง
ตัดชุดเวอร์นายก็ต้องไปนั่งหาว่าเออเราจะหาชุดมือสองมาทำไงให้มันสวย
อ่า
หรือแบบซุ้มงานแต่งเนี้ยฉันจะใช้ขยะให้มันสวยได้ยังไงก็รอติดตามนะคะ
โอ้โห
น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดี
เพราะว่าวันเพราะวันเกิดเราหมดไปเป็นล้านเลยแหละคิดว่างานแต่งเรามันต้องโอ้โหแบบล้านล้านเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้
เออ หมดเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เกมพลิกเลย
ย
งานแต่งก็อาจจะไม่ถึงแสนด้วยซ้ำอืม
ซึ่งมันอาจจะขัดใจเรา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใจ
นะตอนตอนนี้ไม่ขัดใจเลยเพราะว่าความรักมัน
หรือว่าเราเราปลงแล้ว
happy มันก็เปลี่ยนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
เพราะความรัก่แพงกว่างานแต่ง
หัวเราะมากไม่ได้หัวเราะมากไม่ได้
หัวเราะไม่ได้ตึงอยู่เลยค่ะ
อย่างอย่างคนนี้พิสูจน์อะไรให้เราบ้าง
เออพี่สกาย
เขาเขาทำอะไรให้เราแบบ
โอ้ยพี่กายนี่วันแรกที่คบกันนี่มีแต่คน anti เยอะมาก
เออ
เนาะแบบแฟนคลับเขาก็อยากให้เราได้คนดีๆอะไรอย่างเงี้ยภาพเขามันเป็นแบบผู้ชายดำแดงสักๆมันก็ดูแบบอาจจะไม่เข้าไทยแต่พอเวลามันพิสูจน์แล้วอะค่ะว่าเขาดูแลเราได้ดูแลครอบครัวเราได้ก็ happy ตอนนี้แฟนคลับคืออินมากอืมก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เออ โอเคเดี๋ยวรอติดตาม
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พี่นะถ่ายอินเสิร์ตก่อนนะ
โอ้โหสวยแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยรูปรูปรูป